สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ เมื่อนี้สอพาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปพบกับพ่ออุบลครับ ขวัญใจคนจนครับ ขวัญใจคนยากครับ ซึ่งพ่ออุบลขณะนี้อยู่ในสายพร้อมกับเฮฮาพารวยครับ ก็ต้องขอขอบคุณเฮฮาพารวยและรัฐมณีชานามาในโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องกันมาฟังเบิ่งว่าพ่ออุบลเพิ่นจีได้เลขตัวใดครับ ซึ่งขณะนี้ ก็อยู่ในสายพร้อมกับเฮฮาครับ เดี๋ยวพี่น้องมาฟังเบิ่งครับ
ซึ่งคุณพ่ออุบลนี่จากอุบลนี่เราก็เฮ็ดตั้งแต่วัน พุ่นละครับตั้งแต่มื้อบุญข้าวสากนะครับ วันพระใหญ่ที่ผ่านมานะครับ เราก็เลยโทรมาหาโทรมาเว้าสู่ฟังนะครับ ขวัญใจคนจนเด้อเฮฮาพารวยเอ้ยรัฐมณีชาแนลว่าซั่น เราก็เลยบอกแนวทางมานะครับ พี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาจดเอาเด้อครับเด้อ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขเล่ากับบ่หลายคู่หลายหางนะครับ ฝากพี่ฝากน้องมาเพียเป็นแนวทางเท่านั้นว่าซั่นเราว่า ครับ ซึ่งเราก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่ว่าเราได้จาก ทำขึ้นมาจากเหรียญ เหรียญสร้างสามเสียนแน่ว่าซั่นเราว่า อ่าเงินห้างต่างๆนะครับ คันบ่มีเหรียญเราก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ ถ้ามีเหรียญก็จังได้เฮ็ดว่าซั่นเราว่า แต่ว่างวดนี้ครั้งนี้เราก็ว่าเราได้เฮ็ดจาก อ่าเหรียญอันใดล่ะพี่น้องแอดก็ลืมเนาะเดี๋ยวเขาไปฟังฟังในคลิปนะครับ เฮ็ดจากเหรียญอันใดก็ได้ แต่ว่าเราก็เน้นมาให้อยู่นะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างว่าซั่น พี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาแต่จดเอาเด้อครับเด้อ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจทางช่องน้ำแน่นะครับ มีช่องเฮฮาพารวยเพจเฮฮาพารวยแล้วก็รัตมณีชาแนลนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ แต่ว่าพี่น้องก็ให้กำลังแรงใจมาทุกคลิปทุกคลิปอยู่ดอกนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ให้กำลังแรงใจซอยกดไลค์กดแชร์เพื่อกดแรงใจให้ทางช่องทางเพจนะครับ ครับก็ ต่อจากนี้ไปกับพี่น้องก็ไปฟังแนวทางจากคุณพ่อ อุบลนะครับ ขวัญใจคนจนเลขเด่น บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ เน้นๆให้พี่น้องได้ รับพิจารณานะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเองนะครับเด้อเอาต่อจากนี้ก็ไปฟังแนวทางจากคุณพ่ออุบลขวัญใจคนจนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับเฮฮาพารวยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮฮาพารวยรัตมณีชาแนลจ้าพ่อ
ครับผม ว่าเห็นเนี่ยเขาว่ากันเป็นกันจริงๆก็เลยว่าจะให้เบิ่งว่าบ่ต้องพวกเงินหน่อยพวกสมาชิกพวกสนใจคนจนพวกเงินหน่อยว่า บ่ต้องไปลงทุนหลายตัวหลายเอง
โอ้
เลขผมเดียว
สำ สำหรับเงินหน่อยมันบ่พอ
ครับครับครับ
อ๋อ พ่อ พ่อเป็นเลขแบบใดจ้าของพ่อ เลขนั่งเอาเลข
รูปแบบว่าบ่มีคำนวณบ่มีหยังแต่ว่ามันเป็นเลขแบบว่าของประเทศเรา
เลขอิหยังก็จ้า
เลขเอาเหรียญมาเฮ็ดเอาไง
อ๋อ เอาเหรียญมาเฮ็ดเอา
อ๋อ
เหรียญอิหยังจ้า
พวกเหรียญ เพื่อสวงพวกเงินเก่าเงินโบราณนะ
อ๋อ
เขามาจักงวดแล้ว
เหรียญใจ
พ่อเฮ็ดถูกมาจักงวดแล้วจ้า
เขามา มันถือมันแบบว่าบางเทื่อคันบ่มีเหรียญก็บ่ได้เฮ็ดแต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดซุงวดนะเฮ็ดบางเทื่อมีของก็จังได้เฮ็ดจังซี่นะ
ครับ
เขามาเขามาสองงวดนี่วังเฮ็ดวังนึงของมาเฮ็ดก็ได้งวดเดียวมากับตัวนี้นะมันมาผ่านมาตั้งแต่งวดไอ้เจ็ดห้า งวดเจ็ดห้านั่นได้สองตัว
ครับ
งวดงวดงวดนั้นหาบ่บ่มีของเฮ็ดงวดที่มันออกนี่หยังไอ้ที่ว่าหลังจากเจ็ดห้ามานั่นน่ะ
เจ็ดห้า แล้วก็
ออกจากออกเจ็ดห้ามา นั่นละงวดนั้นละมันบ่ได้เฮ็ดอย่าบ่มีเลข แล้วเดี๋ยวนี้ก็เลยว่างวดที่แล้วมาก็เลยได้เฮ็ด
จ้า
เลยได้ได้เหรียญไปเฮ็ดกับงวดนี้ได้เฮ็ดสองสองงวดนี่ งวดที่แล้วก็ได้เก้าสามห้า
ครับโอ้ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ตรงๆเลยงวดที่แล้วเอาเหรียญ
ตรงตรง
เหรียญ
สร้างสามหัวครับ
อ๋อ เหรียญช้างสามเศียรแม่นบ่จ้างวดที่แล้วได้เก้าสามห้า
สร้างครั้งเออสร้างสามเสียนโลหะนั่นนะ
ได้เก้าสามห้าตรงๆเลยเนาะจ้างวดก่อน
ตรงๆเลย แต่ก็แบบว่า มันบ่ต้องกลับบ่ต้องหยังยากไงพวกคนใจคนจนไงแต่ถ้าถือก็ถือไปเลยบ่ต้องคำนวณเลขคำนวณเลยลักนั่นลักนี่เห็นเขาว่ากันก็เลยแต่ว่า ปวดหัวพวกบ่มีเงินมาสินำทุนได้ว่าซั่นดอก
จ้า
ก็เลยอยากไปไป ซอยๆว่า มาทาเขามีโชคนำกันก็ได้ ลองเบิ่งว่าซั่นดอก
เลขขวัญใจคนจนติบ่จ้าพ่อใส่ซื้อ
ความ เออคนใจคนจน
ขวัญใจคนจน เพราะว่ามันน้อยน้อยโตเนาะจ้า
หน่อยโตเอาจดเอาเลยก็ได้ว่าเป็นหยังแต่ นั่นอะไรเป็นผู้บอก
ครับ
ขวัญใจคนจน จาก
เออ
เหรียญ
วิ่ง ไอ้เลขเลขเด่นที่จับได้น่ะมันสี่กับเก้า
งวด จับคู่กันเลยบ่จ้าสี่กับเก้า
หมอเลขเลขวิ่งเลขเด่นที่ว่าจับก็ให้ตัวเด่นได้ที่มักมักจะวิ่งได้นะ
อ๋อ หนูเขียนว่าเลขเด่นสี่กับเก้าแม่นบ่จ้า
จ้า
เลขเด่น
เลข เลขสามตัวก็ หนึ่งสี่เก้ากับสองสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า กับสองสี่
สองสี่เก้า
เก้า
เออ แล้วคู่ให้ก็สี่เก้า
สี่เก้า
เออหนึ่งเก้าสองเก้าแค่นั้นแหละ
อืมขวัญใจ
แค่หนึ่งเก้าสองเก้านี่โต้โต้ที่ประกบขัดจากสี่เก้ามาซื้อ
แต่ว่าตัวเด่นพ่อคือสี่เก้าเนาะจ้ะเน้น
จ้าจ้ามีแค่นั้นละมัน
โอ้
ซื้อง่ายๆซื้อบ่ต้องไปกลับ
บ่ต้องกลับ
บน
คันออกก็คือ
เลยบ่จ้า
บนย่างเดียวครับ
ฮะ บนอย่างเดียวตัวนี้บนอย่างเดียวแต่ว่าล่างวิ่งสองตัวเดียว
อ๋อ
บนอย่างเดียวนะครับนี่ล่างสำหรับล่างก็มีอีกต่างหากนะครับ
ครับล่างมีต่างหากสองอย่างเดียว
ล่างวิ่งสอง
ครับ ครูหายมีสองหกสองหนึ่งสองศูนย์นี่แค่นั้นแหละ
สองหกสองหนึ่งสองศูนย์
กลับบ่ต้องกลับเลยบ่ออกก็บ่ต้องเอามัน
ไม่ต้องกลับนะครับ
ฮะ
ไม่ต้องกลับเนาะพอเนาะ
เออแล้วแต่ผู้จะกลับก็แล้วแต่บ่ว่ากัน
ครับ อืม
ครับบ่อยากเปลืองเงิน
ทุก อ๋อทุกตัวบนล่างของพ่อนี่ก็คือห้ามกลับเลยแม่นบ่จ้ะมาตรงๆตลอด
นะ บ่บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับเนี่ยถ้ามาก็มาเลยก็บ่มาถ้ามันบ่มาแต่ว่าบ่มีพลาดเลยล่ะ
จ้า
เลขวิ่งนี่ก็บ่มีพลาด งวดก่อนเนี่ยเก่าตัวเดียวไปตอนนี้กลับไปกันชีไว้มากอาจจะมาทั้งสองตัว แต่ว่าผมซื้อสี่เก้าตัวเต็งมัน สี่เก้าบนตัวเต็งตัวเดียว
จ้า ตัวเต็งเลยตัวหนัก
ครับครับ แล้วข้างล่างก็เน้นสองหนึ่งตัวเดียว
อืมข้างล่างเน้นสองหนึ่ง
อืม มันมีสองหนึ่งสองหกสองศูนย์มันเนาะ
แม่นจ้า
เออมีแค่นั้นแหละเลขมีแค่นั้นแหละ ที่ได้มามัน
ขวัญใจคนจน
เออมาในมันขึ้นวันพระ เกี่ยวไปวันพระ มันเป็นสิบห้าคำเล่นสิบห้าคำ
อันนี้คือเฮ็ดขึ้นวันพระสิบห้าค่ำที่ผ่านมา
อ่าเฮ็ดได้เฉพาะวันเฮ็ดได้เฉพาะวันวันขังขึ้นสิบห้าคำ
ทางคืนหรือทางแรมครับพ่อ
อ๋อ
กลางคืนกลางคืนกลางแรมเป็นบ่ได้
โอ้ทาง ทางคืนสิบห้าค่ำก็คือเมื่อเมื่อเขาประดับดินอ้อเมื่อเขาสากเนาะพ่อ
วันพระไง ก็มือเขาสร้างนั่นแหละเขาสร้าง
ครับ
หวยทำคืนวันพระใหญ่ข้างขึ้น
อืมอืมถ้าได้เดี๋ยวสิโทรบอกเลยก็ครับมันละเอียดมากแต่มันเก่ามาปุ๊บเนี่ยก็บ่ได้ยากเดี๋ยวสิโทรบอกเนี่ย
พ่อหนูใช้ชื่อพ่อว่าคุณพ่ออุบลเด้อจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
คุณพ่ออุบลขวัญใจคนจน
ครับครับ
คุณพ่อตั้งชื่อเลขพ่อหนูทวนเลขก่อนเด้อจ้ะ
จ้าจ้า
เลขเด่นพ่อมีสี่กับเก้า
จ้า
สามตัวบนหนึ่งสี่เก้าสองสี่เก้า
จ้า
จับคู่สี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้า
จ้า
ตัวเน้นตัวนักพ่อก็คือสี่เก้า
แอน
ส่วนล่างวิ่งสอง
ครับ
จับคู่สองหกสองหนึ่งสองศูนย์
ครับ
เน้นสองหนึ่ง
ครับถูกต้อง
บนล่างห้ามกลับนะคะเลขขวัญใจคนยากนะคะงบน้อยห้ามเลื่อนผ่านแม่นบ่จ้ะพ่อ
พวก พวกทุนหน่อยพวกทุนหน่อยบ่ต้องไปจับคู่มาตัวนั้นตัวนี้มายากจับคู่ให้เลยแล้วก็แทงเอาเลย
จ้า จ้าพ่อ จ้าพ่อพ่อมีหยังจะ ฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้จ้า
มัน กา ปากหยังก็เพียงแต่ว่าขอให้โชคดีกันทุกคนแค่นั้นแหละ มันในช่วงสภาพไอ้ภาระไอ้ สภาพแบบเชื้อหาเงินยากเลือกเงินนั่นเถอะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคน บ่มีหยังหรอกถ้าได้ก็สิโทรบอกไม่อีกถ้าได้ของไปเฮ็ดอีกก็สิโทรบอกเอง ถ้ามันบ่ได้ของไปเฮ็ดมันก็โทรบอกบ่ได้เพราะว่ามันมันเป็นเลขแบบว่าที่ตัวกันมันก็บ่ถูก
จ้า
เออมันถ้าได้ก็คือได้ถ้าบ่ได้ก็คือบ่ได้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้ให้ คือมันมีเงินมาถึงงวดที่แล้วได้จ้างสามแสนงวดนี้มาได้เงินห้าง
ครับ
เออ โชคดีเด้อ
ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณพ่อ
เอาครับครับ
ครับ
จ้า สวัสดีจ้า